นะคะเป็นข่าวของทางอำเภอแม่สะเรียงบ้างค่ะ เป็นข่าวของกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนากองทุนอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ศาลาประชาคมบ้านป่ากล้วยตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียง นายแดงภูนน้อย ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำเหล่าสมาชิกเครือข่าย กองทุนแม่ของแผ่นดิน 181 กองทุน ร่วมประชุมหารือการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ในการสร้างเครือข่ายและภาคี และการเปิดโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการกองทุน สร้างเครือข่าย จัดการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และจากนโยบายเร่งด่วนในการเอาชนะยาเสพติด การผนึกกำลังความสามัคคีของคนในชุมชน การสร้างพลังสังคม และพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด เป็นแผนที่ทำให้หมู่บ้าน ชุมชน พร้อมได้กำหนดให้หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นพื้นที่ต้องรักษาสภาพ และพัฒนาไปสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง และดำรงไว้ ซึ่งความจงรักภักดีสูงสุด พร้อมกันนี้ทางคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินจาก 181 แห่ง ได้ร่วมศึกษาดูงานในพื้นที่บ้านคอนพึ่ง ตำบลแม่ขะตวน อำเภอศพเมย และบ้านป่ากล้วย ตำบลแม่สะเรียง โดยได้รับเกียรติจากนายปฐมพงศ์บูรณวุฒิ ผู้ประสานงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 และนายอัคเดชวันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมหารือการขับเคลื่อน เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มอบเงินสดจำนวน 100,000 บาท เพื่อสนับสนุนงบประมาณ ในการขับเคลื่อน เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผ่านทางนายแดงภูนน้อย ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน สำหรับโครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญในการเอาชนะยาเสพติด ทั้งในระดับชุมชนและหมู่บ้าน การประชุมครั้งนี้ยังมีการบรรยายเรื่องปรัชญาแนวคิด กองทุนแม่ของแผ่นดิน วิธีการขับเคลื่อน กองทุนแม่ของแผ่นดิน แก้ปัญหายาเสพติด การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน 10 ขั้นตอน การศึกษาดูงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านป่ากล้วย อาทิเช่น กิจกรรม To be Number One กิจกรรมกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าสัตว์น้ำ กิจกรรมการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัย การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมครอบครัวเข้มแข็ง ครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมขยะทองคำเป็นต้น ค่ะสำหรับข่าวทางอำเภอแม่สะเรียงต้องขอขอบคุณ ผ่านไปยังคุณสุกัลยาบัวงามศูนย์ข่าวอำเภอแม่สะเรียง ที่ส่งข่าวมาให้เราได้รับทราบกันเป็นประจำนะคะ